สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้ผมโคตรปวดขี้เลยเราไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สองตัวบ้านั้นมันจะยืนอยู่ตรงนี้ทำไม เฮ้ยขี้จนตีนกาขึ้นเลยเนี่ยยอมสักทีนะเพื่อน มันรู้อีก เฮ้ย เฮ้ย ปิดซะดีไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อั้นไว้ก็ได้ เฮ้ย ดูคลิปน้องเนทดีกว่าเว้ย เฮ้ย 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 อย่าบอกนะว่า มันหายไปแล้ว วิ่งมาด้วยความเร็วสูง ปิดประตูดิเฮ้ย ปิด ปิด เอาจิ้มหายนะจิ้มไม่โดนตายแน่ไอ้หน้าลุงหนวด ปิดสิวะ นั่นแหละ อ้าว หัวเราะเกอร์ เสียงเพลงแบบนี้มัน มัน ไอหมีขี้ มา หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด